เก็บไปหน้าโรงพักเลย
ก็จะหากินข้าวอยู่มันยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เด็กอ่ะกำลังหัดเดิน ครับผม
อืม
ครับ
มีเดี๋ยวพี่เขาขอให้
กำลังกินข้าวอยู่ โอเคครับผม หลังคอนโดใหญ่ เท่าแก่เช่าให้
แต่ทีเนี้ยลุงอะสะดวกแบบไหน
พี่เข้ามาทำอาชีพขายลอตเตอรี่ นานยังครับ
นานแล้วครับ อยู่ประมาณพ.ศ. 2562
อืม อ่า
ก็อยู่ หลายปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ติดโค วิดมาเนี่ย ขายของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แต่ทางการก็ช่วยเหลืออยู่บ้างแต่ว่า มันก็ขายยอดไม่ได้เลย
อืมรายได้เราคือการขายลอตเตอรี่ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเลิกขายอะทำไมถึงวันนี้มาขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่อ่ะ
เพราะว่าเงินที่ขายไม่ได้ยอด
เออมันได้ผลกระทบอะไรจาก สลากดิจิทัลอะไรป่ะ
เยอะเลยครับ
เหรอ
ครับผม
อืม
เพราะว่าหนึ่ง อันที่ช่วยเหลือ เพียงแค่บรรเทาชีวิตแค่นั้นแต่ว่าเรื่องขายหวยอ่ะบางที
อืม
ไม่ได้ยอด
อืม นี่ขาดทุน
มันก็เลย
มากี่งวดแล้วเนี่ย
โอ้โห 3-4 งวดแล้วครับ
อืม
และอีกอย่างเงินอ่ะ ไม่บรรเทาหรอก
วันนี้ก็เลยยังไงตัดสินใจมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยอะไร
ครับผม ให้ตำรวจเขาช่วยกลับบ้าน
กลับไปไหนพี่
กลับไปจังหวัดชัยภูมิครับผม
ตอนแรกพี่จะเข็นรถคันนี้ไปชัยภูมิเลย
อืม
ใช่ครับ
รถเข็นเนี่ยนะพี่นะ
ใช่
ตั้งใจว่าวันนี้จะเดินทางไปกี่โมงพี่จะเข็นคันนี้ไปวีลแชร์เนี่ยไปชัยภูมิพี่
บ่ายโมงเนี่ย
เดินทางด้วยรถคันนี้นะพี่นะ
ครับผม
อืมแต่พี่ดูแล้วคำนวณแล้วเป็นไงพี่มันไกลแล้วพี่
อืม
ผมรู้ว่ามันไกลแต่ว่าเดินทางไปแค่5 กิโลก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราปั่นสักนิดเนอะอย่างมากแค่10
อ๋อ
กิโล
อืม
มันก็เหนื่อยแล้วคนอ่ะ
แล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาประสานแล้วเป็นไงมั่ง ได้ข้อสรุปไงมั่ง
ก็โอเคครับผม เขาประสานให้ พี่ทำไมถึงไม่เอา กับแท็กซี่ผมไม่มีตังค์สักบาทเลย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีตังค์สักบาท แต่ว่าพี่นักข่าว ที่เขามาเนี่ยประสานงานให้โอเคครับผมขอบคุณมากๆเลย
อะไรเนี่ย
ก็หางานนิดๆหน่อยๆทำ เผื่อจะได้ บรรเทาชีวิตบ้าง
อืม
ครับผม
แล้วไม่หางานทำในที่นี่อ่ะ
ถ้าหางานที่นี่หายากครับผม พูดเต็มๆเลย
อืม
หายากจริง
กลับไปบ้านค่าใช้จ่ายจะถูกกว่า
ๆ ใช่ครับผม อย่างน้อยก็กินปลาร้าบ้าง กินน้ำพริกบ้างก็อยู่รอดแล้ว เพราะว่าหนึ่งก็มีข้าวกิน
ก็คือถึงเราพิการเราก็ยังอยากจะทำงาน
อยากครับผม
อืม
ทำไมจะไม่อยากล่ะ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าได้งานทำเป็นหลักเป็นฐานก็โอเคครับผม แต่อันนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ
อืม เราสู้มา3 ปีแล้วนะ
ครับผม จนผมอายุอยู่ประมาณ 45 แล้วอ่ะ
อืม
เหลืออีกแค่5 ปีก็50แล้วอ่ะ
อืม
คงจะหมดแรงแล้วแหละ
แล้วนี่ก่อนหน้านั้นพี่
ครับ เคสนี้ทางพมจะช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือเคสนี้เนาะทางเราก็คือแจ้งก่อนว่าเบื้องต้นนะเราได้รับการประสานมาจากผู้สื่อข่าวเนาะเนื่องจากว่าคุณลุงเนี่ยเดินทางมาที่สภ.บางใหญ่
ครับ
ค่ะ เพื่อที่ว่าจะมาขอความช่วยเหลือ เนื่องจากว่าลุงเนี่ย เดิมขายลอตเตอรี่ แล้วก็ตอนเนี้ยขายไม่ได้
อืม
ทำให้ขาดรายได้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแกไม่มีที่อยู่ จากการสอบถามก็คือลุงเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ และลุงก็ประสงค์ที่จะกลับภูมิลำเนา ทางเราก็เลยจะประสานส่งลุงเนี่ยกลับภูมิลำเนา ซึ่งลุงเนี่ยสะดวกที่จะกลับโดยรถทัวร์แล้วก็เนื่องจากลุงเนี่ยใช้วีลแชร์ แต่ว่าลุงสามารถใช้ไม้ค้ำยันได้ ทางพม.ก็จะประสานหาไม้ค้ำยัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งลุงกลับภูมิลำเนาค่ะ